ทั้งหมด284คิว เชี่ย
มึงแท็ก
พิมพ์เฮียในทวิตเป็นไรบ้างใครตอบได้บ้าง
พิมพ์เฮียเหรอ
เฮีย
ไอ้เฮียเลย ถ่ายรูปลงทวิตก็ได้อยากกินตีนก็เด้งมา
ทั้งหมด284คิว เชี่ย
มึงแท็กเลยเหรอเอาดิพี่แท็กแท็กเลยเหรอ จ้า เดี๋ยวมาแคปฟ้องที่ ซื้อรีอันนี้
โดนแล้วหลอกก่อนนะ ผมไม่ยอมรับนะว่าผมเป็นคนทำผมไม่ยอมรับนะ
แต่มึงใส่ชุดแก๊งยังไง
ไม่ได้ว่าอะไรก็แค่ถามว่าเปรี้ยวเปรี้ยวเปล่า
เขาซื้อเรื่องอันนี้อ่ะ
เขาซื้อเรื่องเราเหรอไม่เอานะหนีนะออกนะหนีออกนะ ออกนะบอกไว้ก่อนไม่เล่นนะ
ถ้ามันจะตีเราตั้งแต่วันนี้ก็เรียกไปเลย200-300 ใบอ่ะ รอเพื่อนมา
ตีกูเอา200 ใบอ่ะไม่ตี
เอา200-300 ใบอ่ะ ถ้ามันจะเรียกอ่ะเอาเยอะๆอ่ะ
ถ้ามันเรียกอ่ะไอ้วันคุยโอเคเปล่าบอส
แต่ว่าเอาเลย200-300 ใบอ่ะ เราไม่กะเล่นจบเลยละเรากะเอาแบบเอามันอ่ะให้มันร้องขออ่ะ พี่เขาผมยอมแล้วครับพี่
เบสวันมี2เต้าให้ดูป่ะ
สองเต้าป่ะ
ต่อมีแบบแท็กให้ดู
เหรอ เอาแก๊สใช่ไหม เขาผ่านสองเต้า
โอ้โห
ไม่ของแบบนั้นมันก็ต้องหมุนกันบ้าง มีแต่แบบที่มันซีเคร็ตหน่อยมันให้คนอื่นดูไม่ได้
20คิวเฮีย
ไม่โต้ตอบเลย
มันครับ
ครับลูกกี่โมงหรอลูกอ่ะ33หรือ33
33
แต่มึงเลี้ยนดีนะเอาชื่อพี่แท็กไปใช้น่ะมึงเลี้ยนดีนะ
เอาชื่อมึงอะ
มึงเอาชื่อทวิตพี่แท็กมาใช้เนี่ยอันนี้คือเลื้อนนะ
ไอ้เหี้ย โอ้โห
ไอ้แท็ก
อะไร
แท็กดูไม่เดี๋ยวกูส่งอะไรให้ดูในเฟซ
<laughs> เอางั้นเลยไง
ส่งไปเร็ว
ตาย ตาย ตาย
มือฟาร์ม JK มันคือใครวะไอ้มือฟาร์ม JK เนี่ยไอ้มือฟาร์มเนี่ย มือฟาร์มอ่ะที่มันไปถ่ายรูปกับเขาตกกุ้งเนี่ยใน TikTok
ไปถ่ายรูปกับเขาใน TikTok นะ
ที่เขาบอกว่าฟาร์มเป็นอย่างเดียวในคอมเมนต์อ่ะ
เบสวันเบสวันไง
เนี่ยตัวฟาร์มเนี่ย
วันไง
หน้าตาเป็นเอกลักษณ์อ่ะ
เบสวันไง
ที่หรอพี่ตูมตาม
ฮะ
กดสตีนนั่นนี่
หรอ
เบสวัน ในทิกตอกอะ
มั่วละมั่วละ นะตัวฟาร์มนะตัวที่แบบฟาร์มอย่างเดียวนะ
จำได้
รูปของใน TikTok กูเคยไปถ่ายรูปกับใครในตกกุ้งด้วยเหรอวะ
ตีเป็นตาย
ไปด้วย
กูไม่เคยไปถ่ายรูปใครในตกกุ้ง
โอ้โห โอ้โห
โหรวมพูดผิด
โอ้โห โอ้โห
เบสวันโหรวมอะ
คนมาขอถ่ายรูปอะดิไม่ได้ถ่ายรูปกับเขาดิเขาดิ
เห็นอยู่
ฮะมีอีกเหรอ โอ้ย9 นาที เชี่ย
รอครับรอนี่นะ กาแฟนี่มันต้องมีลำโพงปะเนี่ยใช่ไหม
อะไรนะ
ต้องมีลำโพงปะเนี่ย
ลำโพงอะไรวะ ลำโพงมันไม่ใช่ลำโพงถาวรมันลำโพงซื้อ
เชี่ย
ใช้ทีเดียวแล้วก็หายไปเลยอ่ะ
โคตรเดือดอ่ะ มันพูดเล่นแบบพรสวรรค์จัดอะเวทอะเวทมันเก่งจริง